คุณผู้ชมครับวันนี้ 12 กุมภาพันธ์เท่ากับว่าอีก 2 วันก็คือวันพุธจะตรงกับวันวาเลนไทน์นะฮะทางตำรวจออกมาเตือนครับขบวนการที่มาทำให้รักและสุดท้ายหวังผลประโยชน์คือมาหลอกเนี่ยนะฮะมีทั้งหมด 6 รูปแบบด้วยกันไปดูกันหน่อยนะฮะว่ามีรูปแบบไหนจะได้ระวังกันให้ดีซึ่งทางพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็บอกว่าปัจจุบันครับอ้างอิงจากสถิติการรับแจ้งความออนไลน์คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ 17 มีนาคม 66 ถึง 31 ธันวาคม 66 พบว่าคดีออนไลน์ประเภทหลอกให้รักแล้วโอนเงินหรือ Romance Scam เนี่ยนะฮะ มีจำนวนคดีเป็นอันดับที่ 10 ที่ 1,435 คดีมูลค่าความเสียหายรวมกว่า 476 ล้านบาทนี่ยังไม่นับกับคนที่ไม่ได้มาแจ้งความนะครับท่านผู้ชมฮะ และ 14 กุมภาพันธ์เทศกาลวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักเนี่ยนะฮะ ทางสตช.ครับทางตำรวจก็เลยแจ้งเตือนประชาชนที่มิจฉาชีพอาจจะฉวยโอกาสใช้เทศกาลวันวาเลนไทน์หลอกลวงก็เลยออกเนี่ยนะฮะ 6 โจรความรักดังนี้นะครับหลอกให้รักหวังเอาเงินก็คือสร้างสื่อสังคมออนไลน์ปลอมมาสานสัมพันธ์จากนั้นก็หลอกเอาทรัพย์สินจากเหยื่อนะครับ2คือหลอกให้รักสุดท้ายชวนลงทุนครับชักชวนผู้เสียหายมาลงทุนอ้างว่าได้ผลตอบแทนสูงนะครับหลอกให้รักและสุดท้ายถ่ายคลิปนะฮะ โดยจะชวนให้เหยื่อวิดีโอคอลหรือว่าถ่ายคลิปลามกจากนั้นนำคลิปมาเรียกเงินจากผู้เสียหายแลกกับการไม่นำไปเผยแพร่ หลอกขายของครับคือหลอกขายของในราคาถูกเกินจริงเพื่อล่อลวงให้เหยื่อสั่งซื้อสินค้า แล้วก็จะมีหลอกจองร้านอาหารนี่หลังๆมีข่าวบ่อยนะครับหรือไม่ก็คือหลอกจองที่พักเพื่อให้เหยื่อจ่ายค่ามัดจำสำรองเพื่อจองที่พักหรือจองโต๊ะอาหารนะครับก็ขอให้ประชาชนเนี่ยอย่าหลงเชื่อกลโกงของมิจฉาชีพที่คาดว่าน่าจะมากันเยอะนะฮะในช่วงวันวาเลนไทน์ซึ่งถ้าได้รับความเสียหายจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับสามารถแจ้งความแบบออนไลน์ได้นะครับเว็บไซต์ www.thaipoliceonline.go.th หรือว่าสอบถามสายด่วนนะครับ 1441 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ค่ะ